อุ๊ยพ่อหนุ่ม รู้สึกว่าพักนี้บลิงอย่างเราค่ะจะเห็นหน้าคุณเขาบ่อยจังเลยนะคะ เสียดายแต่ว่าภาพมันไม่ค่อยชัดค่ะ แต่ว่า Blink Inter เนี่ยเขา confirm ว่าก็คือคุณ Frederic Arnault นั่นเอง ก็ไม่รู้ค่ะว่า CEO Tag Heuer เนี่ยจะมีมาเอี่ยวอะไรกับงานวันเกิดของคุณ Naomi นะคะ แต่ว่าพอไปหาข้อมูลมาเนี่ยเห็นว่าเป็นงานที่เขาใช้ชื่อว่า Boss and Naomi นอกจากเหล่าบรรดาเซเลบค่ะจะมารวมตัวกัน ฉลองวันเกิดให้กับซูเปอร์โมเดลระดับโลกชื่อดังแล้ว ในงานค่ะยังมีการประมูลงานศิลปะเพื่อหารายได้นำไปสนับสนุนช่วยเหลือกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินในอเมริกาอีกด้วย ก็เอาเป็นว่าเป็นงานที่มีแต่เรื่องราวดีๆนะคะ แล้วก็มีมหาเศรษฐีค่ะเขามาประมูลงานศิลปะเพื่อการกุศลอีกด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าจะเห็นคุณ Frederic Arnault ที่เขามีคุณพ่อที่รวยติดอันดับโลกเนี่ยมันก็คงจะไม่แปลกอะไรใช่ไหมคะคุณผู้ชม ก็แค่ว่าช่วงนี้เนาะเห็นบ่อยจังเลยนะคะ หลังจากคราวก่อนก็เพิ่งจะเห็นเขาเนี่ยนั่งติดกันกับน้องลิซ่าในงานของบูการี มาคราวนี้ก็เห็นเขามาร่วมงานนี้ด้วยเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม ก็เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะ ส่วนภาพที่ใครหลายคนรอคอยค่ะกับ 3 ไอดอลที่มารวมตัวกันอยู่ในเฟรมเดียวกันเนี่ยก็ได้เห็นจากงานนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งก็มีทั้งคุณพี่พัคโบกอม VBTS แล้วก็น้องลิซ่า คือมีทั้งแบบยืนติดกัน ยืนคู่กัน แล้วก็มีภาพหมู่ คือมาแบบจุใจให้ได้กรี๊ดให้ได้หวีดกันแบบสลบกันไปเลยข้างหนึ่งอะค่ะคุณผู้ชม แล้วก็นี่คือความน่ารักของพี่น้องคู่นี้นะสำหรับคุณพี่พัคโบกอมค่ะ มีการแตะไหล่น้องลิซ่าอีกด้วยนะคะ เห็นแล้วก็อยากจะกรี๊ดเลยจริงๆนะบลิงนี่งานนี้ค่ะฟินยาวๆกันไปเลยค่ะ ก็มีความน่ารักนะของน้องลิซ่านะภาพน่ารักน่ารักของเธอเนี่ยออกมาเยอะเลยค่ะ มาในลุคแบบเท่ๆทรงบอสดู cool ๆนะคะ แต่ว่าเสื้อด้านในก็แอบเซ็กซี่ไม่น้อยเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ส่วนอีกอันหนึ่งก็น่าจับตามองด้วยเหมือนกันนะ เพราะว่าเห็นมีคลิปออกมาด้วยเหมือนกันนะคะ ตอนที่น้องลิซ่าค่ะถอดเสื้อแล้วก็เต้นนะคะในงานปาร์ตี้ แต่ว่าตอนนี้มันภาพมันยังไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ คงจะต้องรอดูยาวๆไปนะคะ เผื่อว่าจะมีใครเอามาปล่อยเพิ่มเติมมาเนาะแอดก็เอาเก็บตก moment นะคะ งานเลี้ยงที่น้องลิซ่าไปมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า